กัลโชโปลี เป็นหนึ่งในคดีดังสุดอื้อฉาวของวงการฟุตบอลอิตาลีที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน และเป็นคดีที่มีเรื่องลับลมคมในอยู่มากมาย อีกทั้งยังมีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังของคดีดังนี้อีกด้วย ซึ่งแฟนบอลยุคใหม่อาจเคยได้ยินชื่อของกัลโชโปลีกันมาบ้างแล้ว แต่ยังไม่ทราบความหมายที่แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับคดีดังกล่าว วันนี้ Football History จะขอพาทุกคนย้อนเวลากลับไปในช่วงปี สองพันห้า ถึงปี สองพันหก ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับวงการฟุตบอลอิตาลี กับ Football History ในวันนี้ กัลโชโปลี หลุมดำแห่งวงการฟุตบอลอิตาลี ก่อนอื่นเลยครับ เราขอปรับแนวคิดของใครหลายๆคนที่คิดว่าคดีนี้เกี่ยวกับการล้มบอล และนักบอลเองนั้นก็รู้เห็นเป็นใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทั้งที่จริงแล้วคดีนี้มันคือการติดสินบนให้กับกรรมการ อีกทั้งยังมีผู้มีอิทธิพลที่สามารถเลือกใช้กรรมการลงไปทำหน้าที่ตัดสินเกมที่พวกเขานั้นต้องการ อารมณ์แบบฉันชอบกรรมการคนนี้ เวลาเขาตัดสินเกมที่ทีมฉันลงเตะมักได้ผลประโยชน์ และเรื่องที่นักเตะ โค้ชและทีมงานสตาฟโค้ชนั้นรู้เห็นเป็นใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริง พวกเขานั้นไม่เคยรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย เมื่อทำความเข้าใจตรงกันแล้ว ก็มาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าครับ ขอเท้าความไปถึงช่วงเวลาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ที่วงการฟุตบอลอิตาลีนั้นรุ่งเรืองแบบสุดขีด มีซูเปอร์สตาร์จากต่างแดนเข้ามาค้าแข้งอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรนัลโด อาร์ ไนน์ ซินเนดี ซีดาน เอ็ดการ์ ดาวิด อังเดร เชฟเชนโก พาเวล เนเวต ไหนจะมียุคของสามทหารเสือดัชก่อนหน้านี้ อย่างมาโกแฟนบาสเทน ลุดกุลิก และแฟรงค์ไรกา นี่ยังไม่นับบรรดานักเตะของชาติอิตาลีที่เลือกค้าแข้งอยู่ในบ้านเกิด เช่น ฟรานเชสโก ตอตติก อเล็กซานโดร เดลเปโร เปาโล มัลดินี ฟาบิโอ คันนาวาโร จารุจิ บุฟฟอน หรือรุ่นเก่าอย่างโรเบโต บาโจ และยังมีนักเตะคนอื่นๆอีกมากมายที่เราไม่ได้กล่าวถึง ชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นลีกฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลก ณ เวลานั้นเลยก็ว่าได้ ก่อนที่จะมีนักสืบรายหนึ่งได้เข้ามาสืบสวนเรื่องของการจ้างล้มบอล ซึ่งหน่วยงานหรือองค์กรที่ได้จ้างนักสืบมานั้น พวกเขาได้กลัวว่าจะมีการจ้างล้มบอลเหมือนครั้งในอดีตที่ผ่านมา เช่นเช่นปี แปดสิบ หรือที่เรียกกันว่ายุคโตโตเนโร แต่ก็ไม่พบความผิดปกติอะไร จนกระทั่งนักสืบรายนี้ไปได้ยินเทปบันทึกบทสนทนาระหว่างลูซาโน มอจจีที่ดำรงตำแหน่งผู้บริหารของยูเวนตุสณขณะนั้น แถมยังเป็นผู้มีอิทธิพลของวงการฟุตบอลอิตาลี กับปีแอร์ ลูจิ ไบเลโต ประธานผู้ตัดสินของซีเรียอาณขณะนั้น ซึ่งบทสนทนาดังกล่าวจับใจความได้ว่า ลูซาโน มอจจีสามารถเลือกกรรมการในการตัดสินเกมที่ยูเวนตุสนั้นลงเตะ อีกทั้งยังใช้อำนาจในการบีบบังคับให้กรรมการนั้นตัดสินไปในทิศทางที่ตนเองนั้นต้องการ ซึ่งเมื่อเรื่องนี้ลอยมาถึงหูของ เอฟ ไอ จี ซี สหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีก็ไม่รอช้า ได้สืบสวนไปจนพบว่ายังมีอีกหลายสโมสรที่มีการกระทำเช่นนี้ ทั้ง เอ ซี มิลาน ลาซิโอ ฟิออเรนติน่า และทีมเล็กๆ อย่างเรนจิน่า ก็มีเอี่ยวกับเขาด้วย และเมื่อ เอฟ ไอ จี ซี ได้รวบรวมพยานหลักฐานจนครบภายใน สอง สัปดาห์ ขอย้ำนะครับ ว่าภายในแค่ สอง สัปดาห์ กับคดีใหญ่แบบนี้ ก็ได้ดำเนินคดีพร้อมกับมีบทลงโทษให้แก่สโมสรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ซึ่งบทลงโทษส่วนใหญ่นั้นจะเป็นการตัดแต้มจะมากหรือน้อยนั้น ขึ้นอยู่กับความผิดของแต่ละสโมสร แต่สำหรับยูเวนตุส ถือว่าเป็นเป้าใหญ่ เพราะมีลูซาโน มอจจี้ เป็นหัวเรือใหญ่ในครั้งนี้ เริ่มที่บทลงโทษของมอจจี้ ที่โดนสั่งห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลตลอดชีวิต ส่วนยูเวนตุสนั้นต้องตกชั้นไปสู่ซีเรียบีในปี สองพันหก พร้อมทั้งโดนหักอีก เก้า แต้ม แต่แค่นั้นยังไม่พอ พวกเขานั้นต้องโดนริบแชมป์ไปอีกสองสมัยก่อนหน้านี้อีกด้วย และนั่นคือช่วงเวลาที่ยากลำบากของวงการฟุตบอลอิตาลี มีแต่คนตราหน้าว่าเป็นลีกฟุตบอลมาเฟีย มีมาเฟียอยู่เบื้องหลัง ตัดสินไม่ใสสะอาด มันดูเศร้าหมองไปหมดกับช่วงเวลานั้นของพวกเขา แต่อย่างไรก็ตาม ฟุตบอลโลกปี สองพันหก ที่เยอรมนีนั้นเป็นเจ้าภาพ ทีมชาติอิตาลีก็ได้คว้าแชมป์โลกสมัยที่สี่ พวกเขาก็เริ่มกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ว่าลีกฟุตบอลอิตาลีจะกลับมายิ่งใหญ่เฉกเช่นในอดีตที่ผ่านมา แม้ว่านักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชเองไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่ามันคือหลุมดำแห่งวงการฟุตบอลอิตาลี และเหตุการณ์นี้จะยังคงอยู่ในความทรงจำของพวกเขาและแฟนบอลทั่วโลกตลอดไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของคดีกัลโชโปลี เชื่อว่ายังมีอีกหลายประเด็นที่ยังไม่มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ ทั้งเรื่องที่สโมสรอินเตอร์มิลานนั้นเหมือนจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่กลับไม่โดนสืบสวนเลยแม้แต่น้อย ทั้งเรื่องที่มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าศาลนั้นได้ยกฟ้องคดีนี้ทั้งหมด ซึ่งหากในอนาคตมีข้อมูลอะไรมาใหม่ ทางเราจะนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังอย่างแน่นอน หากมีข้อมูลใดที่ผิดพลาดหรือตกหล่น ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย หรือหากท่านผู้ชมมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอเพียงอย่างเดียว คอมเมนต์อย่างสุภาพเท่านั้นเอง สุดท้ายนี้อยากฝากถึงเพื่อนๆที่รักในกีฬาฟุตบอล ชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุข และหลีกเลี่ยงการเล่นพนัน และควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะถึงแม้คนรอบข้างจะเชียร์ทีมตรงกันข้ามกับเรา แต่มันคือกีฬาชนิดเดียวกันที่เรียกว่าฟุตบอล ชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุข หยิบความสุขมาจากฟุตบอล Football History ใน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวของใครนั้น กดกระดิ่งและกดติดตามเอาไว้ครับ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปของเราเลย แม้แต่คลิปเดียว สำหรับวันนี้ Football History ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ